สวัสดีครับ พบกับช่อง Easy Diy อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมมาแนะนำวิธีการทาสีเหล็ก ก็ต้องเตรียมอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ นะครับ สีที่ใช้เป็นสีน้ำมันนะครับสีน้ำมันของ TOA นะฮะ ตัวนี้นะครับ มันข้นไปเนี่ยเราเติมน้ำมันสดลงไป นะครับจะหนืดน้อยลงแล้วนะ นี่นะครับถ้ารู้สึกว่ามันหนืดไปเนี่ยเราเติมน้ำมันสดได้มันข้นไปเนี่ยเราเติมน้ำมันสดลงไป นะครับจะหนืดน้อยลงแล้วนะ
เดี๋ยว
จะหนืดน้อยลงแล้วนะครับนะฮะก็ทาง่ายขึ้นนะ